เจียงเฉินทุกคน คือชื่อนี้ยัง mark อยู่ในจิตใจของฟิล์มเลยว่าเนี่ยฟิล์มชอบผู้ชายคนนี้มากๆนะคะ คือก่อนหน้านี้ที่ก่อนหน้านี้คอยตามตื้อพระเอกนู่นนี่นั่นพระเอกไม่สนใจรู้สึกว่านางเอกทำไมทำอย่างนั้น โอ้โหพร้อมไฟจ้าใครทำนางเอกมาสิมาสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับฟิล์มอีกแล้วใน Filmily รีวิวค่ะ อี พี นี้นะคะฟิล์มจะมารีวิวซีรีส์ที่แบบฟิล์มดูจบไปนานมากๆๆๆแล้วนะคะ เป็นซีรีส์จีนเรื่องแรกที่ทำให้ฟิล์มเนี่ยมาดูซีรีส์จีนแล้วกลับไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ ยังอยู่ในแบบจีนในแผ่นดินจีนแผ่นดินใหญ่อยู่นะคะ แบบไม่สามารถออกไปได้จริงๆค่ะ เป็นซีรีส์จีนเรื่องแรกที่ทำให้ฟิล์มเนี่ยติดซีรีส์จีนเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่อง A Love So Beautiful ทุกคน เรื่องนี้คือบ้าไปแล้ว เจียงเฉินแบบหล่อมาก ฟิล์มอะรู้สึกว่าฟิล์มอะโดนพระเอกตกแบบโอ้โห รู้สึกว่าลุกขึ้นมาจากหลุมไม่ได้ทุกคนเข้าใจปะพระเอกขุดหลุมไว้ลึกมากแล้วเราตกลงไปก็แบบตกด้วยความเต็มใจอะแล้วแบบไม่สามารถขึ้นมาได้จ้ะทุกคนเรื่องนี้คือบ้าไปแล้ว คือทำให้เราเนี่ยมาดูซีรีส์จีนนะทุกคนคิดดูดิมันต้องเป็นเรื่องที่มันทรงอำนาจมากๆนะคะ ที่ทำให้ฟิล์มเนี่ยไม่สามารถออกไปจากแผ่นดินใหญ่แผ่นดินจีนได้ทุกคน คือมันต้องเป็นเรื่องที่แบบรักโรงเรียนทุกคนเข้าใจปะยังไงนะคะ เราไปฟังเรื่องย่อกันดีกว่าค่ะเรื่องย่อนะคะ A Love So Beautiful นะคะ เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นที่นางเอกของเรานะคะ เขาได้แอบชอบเพื่อนข้างบ้าน เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆทุกคน คือพระเอกกับนางเอกอ่ะเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แบบโอ้โหอนุบาลนะ แล้วนางเอกก็คือแอบชอบมาตั้งแต่อนุบาล คือจะพูดว่าไม่แอบชอบก็ได้นะคะ คือเขาชอบแบบเปิดเผยอะทำให้พระเอกรู้ทุกวิถีทางว่าเนี่ยฉันชอบนายอยู่นะ แล้วนางเอกคือน่ารักมากๆนะคะ นางเอกเนี่ยมีชื่อว่าเฉินเสี่ยวซีนะคะ ส่วนพระเอกเนี่ยมีชื่อว่าเจียงเฉินทุกคน คือชื่อนี้ยัง mark อยู่ในจิตใจของฟิล์มเลยว่าเนี่ยฟิล์มชอบผู้ชายคนนี้มากๆนะคะ และนางเอกเนี่ยคือพอชอบพระเอกแล้วเขามีความแบบบุกเข้าหาพยายามตื่นเช้าไปโรงเรียนด้วยกันทุกคนเขาขับจักรยานไปโรงเรียนใช่ปะแล้วพระเอกอะแรกๆอะคือขับเร็วมากจ้า แล้วนางเอกก็คือมีการแบบขับเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เวลาแบบทำอะไรก็พยายามจะเข้าหาพระเอก คือนางเอกอะมีความแบบเออจะไปถามเรื่องเรียนพระเอก คือพระเอกอะเป็นคนเรียนเก่งนะคะ เจียงเฉินนะคะ เป็นคนเรียนเก่งหล่อฉลาดผู้ชายคนนี้คือ perfect มากๆค่ะทุกคนแล้วแบบคือนางเอกอะเขาชอบพระเอกใช่ปะแล้วเหมือนนางเอกพยายามที่จะเอาเรื่องเรียนไปถามพระเอกเพราะพระเอกเก่งเรื่องเรียนไงแล้วไม่รู้จะชวนพระเอกคุยเรื่องอะไรอะเวลาแบบพระเอกอะเวลาแบบนางเอกอะชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องเนี้ยก็จะไม่คุยนู่นนี่นั่นจะทำหน้าแบบแม่ฉันไม่ได้สนใจเธออะไรประมาณนี้ทุกคนเข้าใจปะแต่เหมือนกับนางเอกอะก็จะพยายามแบบโอเคเอาเรื่องนี้ไปคุยเอาเรื่องนู้นไปคุย แล้วความแบบเพื่อนนางเอกเพื่อนพระเอกอะมีความแบบเออชงเก่งชงให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยอยู่ด้วยกันเก่ง แล้วความน่ารักมันก็แบบโอ้มันฟุ้งซ่านนะทุกคนเข้าใจปะมันแบบฟุ้ มากมันรู้สึกแบบเขินมากๆนะคะซีรีส์เรื่องนี้ฟิล์มดูอ่ะมันเป็นแนวแบบโอเค high school โรงเรียนอ่ะฟิล์มรู้สึกแบบมันมันกำลังดีทุกคนมันไม่ได้เยอะเกินไปสำหรับซีรีส์แนวนี้นะคะต่อมาเนี่ยพระเอกกับนางเอกอ่ะเขาแบบอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กใช่ปะแล้วเหมือนพระเอกอ่ะเขาไม่เคยแสดงออกใดๆทั้งสิ้นทุกคนว่าเขาชอบนางเอกคือเขาไม่ได้แสดงออกอ่ะแค่แบบมองมีการมองหางตานิดๆคือทุกคนไม่รู้อ่ะโทนเรื่องเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบโอเครักในความลับโทนเรื่องมันจะเป็นแนวนั้นเลยแต่เหมือนรักในความลับแบบทุกคนรู้ว่าพระเอกอะชอบนางเอกแต่เรื่องนี้อ่ะไม่มีใครรู้นอกจากพระเอกเรื่องนี้คือไม่มีใครรู้เลยว่าพระเอกอะชอบนางเอกนอกจากพระเอกกับคนดูทุกคนคนดูคือรู้ไงแต่พระเอกอะพระเอกไม่ให้ใครรู้เลยทุกคนว่าเขาอะชอบนางเอกพอพระเอกกับนางเอกอะเขาแบบอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆใช่ปะแล้วเหมือนกับพระเอกกับนางเอกอะเขาเข้าโรงเรียนมัธยมมปลายอะเขาก็ดันมาอยู่ห้องเดียวกันอีกแล้วความที่แบบพออยู่ห้องเดียวกันปุ๊บก็มีเด็กใหม่เข้ามาทุกคนแล้วเด็กใหม่คนนั้นอะพอเข้ามาปุ๊บก็มีความแบบชอบนางเอกบังเอิญไปเจอเด็กใหม่แล้วเหมือนทำให้เด็กใหม่เนี่ยเขาชอบนางเอกนะคะทุกคนแล้วแบบโอ๊ยเรารู้สึกแบบนางเอกมีค่าขึ้นมาทันทีเลยจ้ะจากที่ก่อนหน้านี้คอยตามตื้อพระเอกนู่นนี่นั่นพระเอกไม่สนใจรู้สึกว่านางเอกทำไมทำอย่างนั้นแต่พอรู้สึกว่ามีคนมาชอบนางเอกอ่ะมีแบบเด็กใหม่คนนี้มาชอบนางเอกก็ทำให้นางเอกมีค่าขึ้นมาทันทีจ้ะเด็กใหม่คนนี้ดูแลนางเอกเก่งอยู่ข้างๆนางเอกไม่ว่าจะทำอะไรก็คือเข้าข้างนางเอกอ่ะแบบสวนทางกับพระเอกพระเอกอ่ะคือจะอยู่ความถูกต้องใช่ปะจะอยู่ในฐานความถูกต้องนางเอกทำอะไรอ่ะถ้าสมมติทำถูกอ่ะพระเอกก็จะโอเคเข้าข้างแต่ถ้านางเอกทำผิดก็จะมีความแบบสอนนางเอกนู่นนี่นั่นคือจะช่วยนางเอกแบบลับหลังนางเอกอ่ะจะช่วยนางเอกนู่นนี่นั่นใช่ปะแต่เด็กใหม่โอ้โหพร้อมไฟจ้าใครทำนางเอกมาสิมาปกป้องนางเอกทุกวิถีทางที่จะปกป้องได้สำหรับผู้ชายคนนึงที่จะทำให้ผู้หญิงคนนึงได้ทุกคนเราแบบแอบเผลอใจไปทางเพื่อนใหม่ของนางเอกนะคะก็คือพระรองเราเรียกพระรองกันนะคะฟิล์มแบบแอบบอกเอ้ยทำไมแบบดูแลเก่งขนาดนี้มันมีอยู่ซีนเนี่ยที่นางเอกอ่ะจะซื้อดอกไม้ไฟอ่ะไปเซอร์ไพรส์พระเอกใช่ปะคือจะบอกชอบพระเอกแต่เหมือนกับความที่แบบดอกไม้ไฟมันแพงมากๆทุกคนแล้วเหมือนกับพระรองอ่ะยอมควักตังตัวเองอ่ะซื้อให้แล้วบอกว่าเนี่ยให้คุณอ่ะไปขายให้นางเอกอ่ะราคาเท่านี้นะคือมันต้องถูกอะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือเขาดูแลดีมากส่วนพระเอกอะนะพอพระรองเข้ามามีความแบบเออรู้สึกว่าฟิล์มดีใจมากที่พระรองเข้ามาพอพระรองเข้ามาปุ๊บพระเอกมีความหึงละหนึ่งมีความแบบทำให้นางเอกเขินเบาๆบ้างดูแลแบบใกล้ๆชิดบ้างทุกคนมันมีความแบบแย่งไงชิงนางมีความแบบเออพระรองเอาสิฉันอาจจะทำให้เฉินเฉอเซียเลิกชอบนายแล้วพระเอกก็บอกลองดูก็แล้วกันพระเอกแบบไม่ปฏิเสธอะทุกคนเข้าใจปะคือเขาเหมือนเขารู้กันแล้วว่าเขาอะพระรองกับพระเอกอะต่างคนต่างรู้เว้ยว่าต่างคนอะชอบนางเอกแน่นอนแต่เหมือนนางเอกก็คือไม่รู้จ้ะไม่รู้ว่าพระรองชอบเราแล้วก็ไม่รู้ว่าพระเอกชอบเราคือถ้าเป็นฟิล์มคือฟิล์มบ้าไปแล้วเรื่องนี้คือเขินมากๆทุกคนแล้วซีรีส์เรื่องนี้มันจะมีการแบบพัฒนาของตัวละครนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบวัยมัธยมวัยมหาลัยแล้วก็วัยทำงานทุกคนมันจะเป็นการพัฒนาของตัวละครให้เติบโตตามตัวละครไปเรื่อยๆเรื่องนี้คือน่ารักมากนางเอกคือตัวเล็ก มากๆ และพระเอกก็คือตัวสูงมากๆ คือมันจะอยู่ระดับเนี้ยทุกคน คือตอนแรกฟิล์มรู้สึกว่าเฮ้ยได้เหรอพระเอกสูงมากๆ คือฟิล์มมาดูซีรีส์เกาหลีมาแล้วเวลาฟิล์มดูซีรีส์เกาหลีอ่ะเขาจะแบบหาพระเอกตัวแบบไล่เลี่ยกันอ่ะถึงจะแบบพระเอกนางเอกจะเตี้ยพระเอกจะสูงก็แบบมันก็จะไม่มากอะไรประมาณนี้ แต่ฟิล์มมาดูเรื่องนี้ฟิล์มแบบได้เหรอวะพระเอกสูงเกินไปปะวันเนี่ยแล้วนางเอกก็คือเตี้ยเกินไปหรือเปล่า แต่ไม่มีอุปสรรคสำหรับคู่นี้เลยทุกคน คือน่ารักมากๆพระเอกอะชอบแบบจับหัวนางเอกทุกคนเขินมากๆเลยทุกคน พอหลังๆอะพระเอกเขารู้ตัวแล้วว่าชอบนางเอกก็คือมีความแบบกีดกันจากพระรองกับนางเอกอย่าอยู่ด้วยกันฉันจะเข้าไปแทรกกลางระหว่างเธอพระเอกอะตอนแรกอะฟิล์มรู้สึกมันจะเขวใจไปทางพระรองแล้วนะว่าพระรองอะคือดูแลนางเอกดีมากทุกคนดีจนแบบรู้สึกว่าทำไมพระเอกเราไม่ดูแลบ้างนะ แต่พอพระเอกอะคือ พอมีพระรองเข้ามามีความแบบตามหึงตามหวงจ้ะไม่ย้ายข้างแล้วจ้ะจะเราจะอยู่ข้างพระเอกตั้งแต่ตอนแรกจนจบฉันจะไม่มีการแบบโอเคนอกลู่นอกทางไปทางพระรองแล้วฉันจะอยู่ที่พระเอกเท่านั้น ทุกคนคือมันน่ารักจริงๆเว้ยมันพูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ว่ามันน่ารักขนาดไหนอะทุกคนใครที่เคยดู A Love So Beautiful อะคือจะรู้ทันทีเลยว่าทำไมซีรีส์เรื่องนี้ถึงเป็น the best ทุกคนแต่เหมือนกับใครที่ยังไม่ดูก็แบบตามไปดูต้องตามไปดูจริงๆซีรีส์เรื่องนี้คือน่ารักมากๆทุกคนคือถ้าให้ฟิล์มกลับไปดูอยู่ก็รู้สึกว่ามันก็ยังละมุนยังน่ารักยังไม่ลืมไปจากใจทุกคนเข้าใจป่ะเรื่องนี้คือดีทุกคนต้องไปดูนะเรื่องนี้คือน่ารักมากๆนะคะอย่าลืมไปดูกันนะคะ A Love So Beautiful ค่ะเรื่องนี้กดไลค์เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์เรื่อง A Love So Beautiful ฟิล์มไม่ได้ว่าเออซีรีส์เกาหลีเขาทำไม่ดีนะเดี๋ยวนี้ซีรีส์เกาหลีเขาก็ทำดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ฟิล์มเนี่ยติดซีรี่ย์จีนเพราะเรื่องนี้เลยคืออยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองแบบดูเปิดใจกับซีรีส์จีนเรื่องนี้คือน่ารักจริงๆเช่นเคยนะคะใครที่มีซีรีส์เรื่องไหนนะคะอยากให้ฟิล์มมารีวิวคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนะคะฟิล์มจะไปดูแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ฟิล์มด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะทุกคน